บุ้ยสะอ่อนลูกเพิ่นคักหลาย
เดี๋ยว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 ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่งค่ะลูกขา อ้าวหนึ่ง สอง สาม เท่าไหร่แล้วกับคำว่าปอมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุย ชาแนล นะจ๊ะพี่น้องค่ะ ที่เฮ็ดมองให้ลูกเล่นเล่นนะมัน ทำที่ให้ลูกวิ่งนะคะ ไปคนอันอยู่ในหันมาแน่ลูก
อันเดออันดีมาซอซอซอมากัมปะปะตันเดโรซอซอมากันเดอ
บริเวณบ้าน ลูกสาวลูกชายเพิ่นพี่น้อง
เบิงบับ เบิงบับ
บ้านเบบี
เบิดเบิงบับ
ล่าสุดสิต่อคอก
มากันมานี่ตัดนี่ก่อน
สิต่อคอกให้น้องแล่นเล่นแล้ว
จิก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 จะดังจะดังเตา
โดยสารพัดช่าง บุปผาสุนันท์นะคะ
ออกไปออกไป
คือเก่า
ตัดออกฟัง
<laughs> คนเก่าคนเดิมเหรอ <laughs> เรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นแบบไหน สิต่อของออกให้แลนเหรียญพี่น้อง
ตามเวลา
บรรยากาศบ้านสวนนะคะ ดีมากกว้างขวางพี่น้อง ล่าสุดสิต่อออกมาแบบใดเดี๋ยวรอมาดูกัน ว่าคุณนายจะให้ต่อแบบไหน
เอากินอาหารดีสุขภาพดีกับขีแกน
น้องขี่แกนให้ก็น้องขี่เลี้ยวอยู่เด้อ <laughs> บ้านลูกสาวลูกชายพี่น้องมื้อนี้ คุณนายแม่สิขยับขยาย
ไว้ตอนย่ำเดือนเหรียญมือฝนมาตกซื่อๆแล้วฝนตกก็ออกไปก็ได้
จะมีพื้นที่วิ่งเล่นนะคะ หมาก็จะอารมณ์ดี เพราะแต่ละตัวคือน่ารักแฮงตอนนี้มีอยู่4เดี๋ยวก็จะรับเข้ามาเพิ่มอีก อันนี้ก็จะเป็นซันคอนัวนะคะ ที่มาเมื่อวานนี้ เสียง ชัดแจ๋ว
เอานี่ไปพ่อนั่นตอเนี่ย
มาไปอ่านมาเยอะ
อันนั้นดำเก็บออกลูก
โอ้ยจีเฮียก็จีมาก
บ่อันสีเหล้าหนวดกุ้งต่อเพราะว่าอันดำดำมันต่อบ่ได้อยู่แล้ว
มา
มันบ่อยู่
แม่เอาไปนี่ดีกว่า
จะมาเบิ่งพี่น้องมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ
อันนี้ดิ
บุ้ยสะอ่อนลูกเพิ่นหักหลาย แตกโคบโคบ
ตัดมาเอาแม่มาตัดนี่
สวัสดีครับ อันนี้ไปแข่งนะคะ ได้รางวัล เอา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 เบิ้งโดดยังหยอง
ไอ
แม่มันแหงแล้วมันเหรอ
กระลอกกระลอกมันไล่กัน
แม่มันแหงแล้ว
เออ
เดี๋ยวไปบอก
ไล่กัดตัวผู้มันเป็นหยังนี่ตัวผู้ไปเฮ็ดหยังมันเนี่ย
มันออกลูกข่อยว่ามันบ่อยตัวผู้
ตัวผู้กันที่เขาไปหาใกล้ๆนะ
โอ้ย
อืม
ฟาร์มปอมเมอเรเดียน ห้องได้นั่น
อืม ชื่อหยังเนี่ย
จะดิดนางไอ
ลองเพน
ยังไง
เป็นยังไงยาย
อืม
นั่ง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 
ล่มแน่นั่นล่มแน่นั่น
ก็ตำเมียงกับคนนั้นเพียงใดเจ็บอยู่แล้ว
เฮ็ดยายเฮ็ดยังไง
ก็ไฟไปเห็นอยู่นี่ก็จะสูบก็เห็นแต่ซองจะสูบก็ไฟไปเห็น
นี่ ยังไง
หาหมอ
พี่
อีกี่กวนว่าจีงกวนก็ไปลุงนั่งมานั่ง
มึงพี่น้อง ขยาย ตอนนี้มานับดูกันว่าสรุปแล้วมีกี่ตัว อะไรล่ะอันนี้เป็นประกวดนะคะเป็นที่สองนะครับ โอ้โหหล่อมากเลยครับ หล่อมากเลยครับหล่อมากเลย
ไปไหนมาไหม
นี่ หนูเอง หนูมาใหม่ครับ หนูมาใหม่ครับ
ไปแล่นน้ำก้นคักละเดี๋ยวเห็นแต่
หนูมาใหม่เองครับ
กระแล่นปัดรถ
เออ
เขายางไปใช้กับยางกับยางแล่นน้ำ เอ้ย
โอ้ยฟาร์ม
หมาหูจักเจ้าของแล้ว
เอาอีแม่ยางมาดิแลนออกมาหนาสลอนบ่ซูแม่บ่ซูโต
ไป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 เล่นปลาบักขี้อ้น
โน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 
เนาะชิมาชิชิชิมาแล้ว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  ยา เรียแล้วเรียบร้อย
มันบ่ได้เลียดอกมันดมเบิ่งซื่อๆ
มันเรีย อุ้ย
มันสิไปเลีย
เรียอะไรนี่
เอาไปมันมาถึง
มันก็มาไปส่งของ
อย่าไปเลีย นั่นบ่มอยมอยเนี่ยบ่อัน ยิ้มยิ้ม
มันยุ่มแต่เมื่อวานเมื่อคืน
นี่ฉันบ่เล่นเพิ่นบ่เล่นน้ำมูเป็นซั่นโลดเด้
ไม่นั่งเฉยอยู่
จักหน่อยก็หงายหลังว่ะ
อยู่มีแต่ยางเลย
ไง
เม้นกันนะคะ ว่าทั้งหมดมีกี่ตัวรู้สึกว่าแลนลุยลายลุยลายหลายแห้ง
เออเหยียบจีเหยียบจี
อาชีอาชี
โอ้อาชีใจอาชีนะลูก
ว่า
เออการทำการทำ
ว่า
<laughs> ไล่ละวัน
ขนาดเราเดินมาตัวเนี่ย ถือว่าไม่ได้หมอน
เว้ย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 การทำหน่อย
และโตครับ
การทำหน่อยการทำ จะพาน้องเฮ็ดจังซั่น
ก็ไปไหนก็มันเลย
อืมอืม
มันงับเอาเด้
ไปมาวะไปมาวะ
เดี๋ยวมือมันเลียเด้อ
หำอย่าไปบ่ายมันหำ
ออกมา
เป็นตึ้งเมื่อทางเดือดตัวหานี่
ออกมา
เออออกมา
พี่มันกับบลมไหมล่ะ พี่มันกับบลม
แน่ขึ้นไปยัง เอามันขึ้นได้หำ
ขยายคอกพี่น้องเริ่มหลายนะคะ ก็จะทำฟาร์ม ปอม
ทาง
ไม่ต้องที่ได้
<laughs> อิหยังก่อ
เอาเป็น10โตไปเลยมาซะ
<laughs> ลูกสาวเพิ่น
ต่อไปนะคะก็จะทำฟาร์มน้องปอม กับมีเกรดแบบว่าไม่มีใบเพชรก็จะราคาแบบ ไม่ถึงหมื่นหรือหมื่นต้นๆแต่ว่าถ้ามีใบเพชรก็จะราคาแพงหน่อยเพราะว่าที่มีใบเพชรนี่ซื้อมาสูงราคาสูงนะคะ ก็จะทำเป็น2เกรดเกรดสามารถที่เลี้ยงเล่นธรรมดาแล้วก็เกรดที่แบบว่าอันนี้เป็นเกรดประกวดเกรดประกวด เนี่ยอย่างเงี้ยเกรดประกวด จะเป็นหน้าสั้นทั้งหมดเลย
จากเลี้ยงซื่อๆเล่นๆ <laughs> อันนี้เอาจริงจังเลยพอมีใบเพชร
เราต้องเลี้ยงจริงจังค่ะ เห็นไหมเราเลี้ยงนกเราก็ขายได้ก็มีกำไร ซื้อมาใหม่อะไรนี่อันนี้ก็ล่อขายลูกบาน จะย่ำไหนล่ะสีไข่
สาวสันคอนัว
บินแตกสวด
ไปอีกเออเออ เลิศเลิศเลิศ
มาไปเอานี่มา อาหารที่เป็นเม็ดเด้อ พวกเม็ดอาหารนั่นเม็ดนั่น
อันไหน
ที่เป็นเม็ดอันสีเขียวสีหยังนั่นนะ อันนี้นะน่าจะไปเอาอันนั้นไปให้กับตายกิน
น่ะพี่น้องบรรยากาศ ยามค่ำ กับลูกๆเบิ่งแต่ละตัว
เดี๋ยวลูกค่ะ เดี๋ยวค่ะ รอสักครู่นะคะ ช้อนอยู่ไหนคะ เดี๋ยว อันนี้ก็เป็นคอลลาเจนนะคะ มากับกินคอลลาเจนเด้อ เงียบบอ คอลลาเจนให้กินเพราะว่าจะได้บำรุงขนนะคะ ของอยู่ตรงนี้มีแต่บำรุงหมดแต่ว่าช่วงนี้ไอ 3 ตัว
I love you ค่ะ
มาในไอตัวนึงแล้วก็คือติดกัน เดี๋ยวสักครู่ค่ะ อันนี้เป็นอาหารที่แบบว่าเขาเรียกว่าอาหารอะไร อาหารเหลวแหม
มันเปียก
อาหารเปียกอาหารบาร์ แต่เป็นบาร์ที่ปรุงสุก ไม่ใช่บาร์ดิบ แต่เห็นเขาเลี้ยงอ่ะเขาให้กินอาหารบัฟ คือมันเป็นอาหารดิบนะ
อืม
เป็นเนื้อสดๆที่ปั่นพร้อมกระดูกอ่ะ
โอ้โห
แต่เขาก็ให้กินกันนะ แต่ว่าต้องกินทายพยาธิตลอดไง แต่อยู่นี่นะ ยังไม่กล้าให้กิน เดี๋ยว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 ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่งค่ะลูกขา
เมืองนางถ่าเอ็นดูความนั่งรอ
ลองเทนอะกินอาหารเก่งมากจะบอกให้ แต่พวกเนี่ยบ่เคยกินอาหารน่ะอาหารเหลว พวกเนี่ยกินมากินแต่อาหารเม็ด เดี๋ยว เอาหนึ่ง สอง สาม เอา กินคนละอันลูก มายูมิ ของหนูอยู่นี่ของหนูอยู่นี่
งอนงอน <laughs> มีสามอัน มากายย่างเขากิน
สวยมาโคก
งอน <laughs> กิน
ของหนูอยู่นี่
ตาย
พวกมึงไม่เอาถ้วยเห็นไหม อ่ะลูกอ่ะ เอา
กินบาท <laughs> เอื้อกตั้งย่างเรียน นี่แหละความสุขบ่ฮักเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้อง